สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะก็ได้ยินว่าลุ้นล้านแตกเนาะค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆ FC ก็ไปให้กำลังใจอาญะเลยค่ะพี่น้อง ส่วนมื้อแลงนี่เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะไปทำการแสดงอยู่ที่วัดไตรมิตรพิทยาตำบลสะพังอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องค่ะ ก็เห็นพ่อๆแม่ๆ FC เนาะค่ะทางจังหวัดชัยภูมิค่ะพี่น้องเพิ่นเอาสาดไปปูแล้วตั้งแต่เวทีบ่ได้ตั้งเพิ่นนะคะพี่น้องเป็นทะเลสาดเลยค่ะ เห็นแล้วก็โอ้ยออนซอนเนาะค่ะออนซอนในความฮักความแพงของพี่ๆน้องๆค่ะพี่น้องแดดปานใดก็พากันเอาสาดไปปูย้านแต่บ่ได้ปูเนาะค่ะพี่น้องค่ะย้านแต่บ่ได้หม้องดีนะคะผู้ใดก็ต้องฟ้าวไปเนาะค่ะ เราได้ยินข่าวว่าเพิ่นขายบัตรแล้วค่ะพี่น้องขายบัตรล่วงหน้าแล้วน่าจะเป็นขายบัตรทั้งตำบลเพิ่นน่ะค่ะพี่น้องที่ตำบลไอ้สะพังเพิ่นเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเอาเงินไปสร้างศูนย์เด็กเล็กเด็กน้อยโรงเรียนเพิ่นได้ยินข่าวว่าจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆก็คือจัดงานเที่ยวนี้หาเงินให้โรงเรียนน่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ขายบัตรให้ น่าจะเป็นหมู่บ้านในตำบลนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะขายบัตรได้เป็นล้านแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นประกาศว่าซั่นมีไอ้พ่อๆแม่ๆ FC เนาะค่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวไปฟังเพิ่นเว้านิดหนึ่งเนาะค่ะ
เพิ่นขายบัตรแข็งได้หรือบ่ครับนี่ เพิ่นขายบัตรแข็งอยู่บ่ครับ
บัตรแข็งเพิ่นขายไปแล้วล่วงหน้าไปแล้วเพิ่นว่าได้ค่าหมอลำแล้วค่ะ
บาท4,000 ใบ
เพราะว่าใบ เพิ่นสิเอาไปขาย
โอ้ ฮะ เดี๋ยวว่า
แม่นอีหลีเพิ่นประกาศ
อีหลีว่ะ
เพราะว่า
ขายบัตรได้เป็นล้านแล้วน่ะห้าเด็กนะ
หมู่บ้าน เก้าหมู่บ้านน่ะเอาบ่ได้พอได้ ตำบลสะพังเก้าหมู่บ้านเอา
เพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อนครับ
ขายบัตรได้เป็นล้าน
สาวหน่อยโดยเฉพาะ
ส่วนเพิ่นประกาศให้ไทบ้านฮู้ปานนี้ก็แสดงว่าขายบัตรล่วงหน้านี้ได้เป็นล้านแล้วเนาะค่ะพี่น้องเป็นตาออนซอนนำเนาะค่ะ ส่วนมื้อแลงนี่ก็คือเป็นส่วนที่เกินล้านนะคะพี่น้องค่ะก็เพิ่นบ่ต้องเครียดอิหยังเลยเนาะค่ะขายแบบสบายๆเลยนะคะมื้อแลงนี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้แล้วค่ะเนาะได้ฮองท้องไปแล้วค่ะ พี่น้องล่วงหน้าไว้แล้วค่ะค่าหมอลำก็ได้แล้วค่ะหลายๆอย่างก็ได้แล้วเนาะค่ะได้ตั้งเป็นล้านโอ้ยออนซอนนำเพิ่นเนาะค่ะออนซอนนำเจ้าภาพ มื้อแลงก็เบิ่งหมอลำได้อย่างสำบายใจเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องกังวลว่าสิได้น้อยได้หลายเนาะค่ะที่แน่ๆก็ฮองท้องไว้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นพ่อๆแม่ๆ FC เนาะค่ะเพิ่นเอาสาดไปปูเป็นทะเลสาดแล้วก็โอ้ยออนซอนในความฮักความแพงค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละคนก็ไปเขียนไว้เนาะค่ะ เขียนชื่อไว้ก็มีแม่เฒ่าบอโจก็มีเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอการใช้แล้วบอกว่าอ้าวแล้วยายหวานไปอยู่ไสล่ะนี่สาดไอ้แม่เฒ่าบอโจค่ะพี่น้อง ค่ะเห็นแล้วก็นี่ล่ะค่ะเป็นสีสันเนาะค่ะสีสันเวลาคนเอาสาดไปจองสถานที่เนาะค่ะถ้าบ่เป็นเมียน้อยบอโจก็เป็นแม่เฒ่าบอโจค่ะ พี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีสันเนาะค่ะ สีสันในการจองที่นั่งค่ะพี่น้อง ส่วนอีหล่าเมื่อคืนนี้เนาะค่ะก็กลับไปพักอยู่ศรีสะเกษตอนนี้ก็น่าจะกำลังเดินทางมาเนาะค่ะ เดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมิแสดงเสร็จแล้วก็น่าจะไปพักอยู่บ้านพ่อนนท์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็เห็นลูกสาวบอกพ่อนนท์ว่าอีหล่าสิไปพักบ้านพ่อนนท์แต่ว่ามื้อแลงนี่หมายถึงเมื่อวานนี่เนาะค่ะ ให้พ่อนนท์กับแม่บีไปนอนอยู่ศรีสะเกษนำ ก็เป็นฟังแล้วก็เอ็นดูนะคะ ลูกสาวบอกว่าไปเถอะถือว่าขอร้องค่ะ พี่น้องเป็นตาฮักนะคะ ฟังยามใดก็เป็นตาฮักพ่อนนท์กับแม่บีสิคัดลูกได้จังใดเนาะค่ะ ลูกก็อ่อนขนาดนั้นค่ะ พี่น้องเมื่อวานนี้อีหล่าก็ใส่ชุดใหม่เนาะค่ะ ชุดใหม่ที่สวยงามเลยค่ะ พี่น้องได้มาแล้วก็ใส่ให้พ่อๆแม่ๆเบิ่งเลยค่ะ เป็นชุดที่สวยมากค่ะ ชุดใน ทรงของอีหล่าเมื่อคืนนี่ค่ะ ยังบ่เห็นใส่เนาะค่ะ ที่ปักเพชรแล้วก็ปักเพชรลวดลายแบบเมื่อคืนนี้สำหรับชุดใหม่นี่ยังบ่ได้เห็นใส่ค่ะ ก็เห็นเมื่อคืนนี่เนาะค่ะ ค่ะ ก็เป็นชุดที่งามค่ะ แล้วมื้อแลงนี่ก็ท่าลุ้นอีกเนาะค่ะ ว่าลูกสาวสิใส่ชุดใดค่ะ แต่ละมื้อเนาะค่ะ พี่น้องเวลาพ่อๆแม่ๆไปเบิ่งอีหล่าเนาะค่ะ นอกจากท่าถ่ายรูปกับลูกตั้งแต่อีหล่าไปฮอดแล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็ท่าถ่ายรูปนำตอนลูกสาว check sound นอกจากนั้นเนี่ยก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะว่ามาบ้านเฮานี่ลูกสาวสิใส่ชุดใดอีหล่าสิใส่ชุดใดนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือสีสันอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะก็ท่าเบิ่งท่าลุ้นว่าลูกสาวสิได้ใส่ชุดใดค่ะสำหรับมื้อแลงนี่ก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะสิได้ใส่ชุดใดให้พ่อๆแม่ๆทางชัยภูมิเบิ่งค่ะ พี่น้อง ค่ะ เห็นบอโจเพิ่นโพสต์ลงเนาะค่ะ พี่น้องวังไวๆนี่ค่ะ เพิ่นก็โพสต์ลงที่ว่าเพิ่นว่าตลกเนาะค่ะ พี่น้องเพิ่นว่าตลกเล่นเกินเวลาค่ะ พี่น้องเพิ่นก็บอกว่า ให้เวลาอยู่25นาทีแล้วก็เกินเวลาไป แล้วก็มื้อเช้านี่เนาะค่ะก็เห็นเพิ่นโพสต์อีกเนาะค่ะว่าจะให้เงาะน้อยไปอยู่กับ พี่พ่อหมูหยองนะคะ พี่น้องพ่อหมูหยองเลสซิ่งอ่านเบิ่งแล้วก็เหมือนพ่อ ตัดใจจำใจยกลูกให้ผู้อื่นนะแม่ค่ะ พี่น้องผู้ใดได้อ่านหรือบ่คะที่เพิ่นโพสต์ลงค่ะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ จักสิแม่นความจริงหรือบ่แม่นความจริงเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มล่ะค่ะ พี่น้องว่าเพิ่นส่งลูกไป หม้องที่จะเจริญก้าวหน้าที่เพิ่นมีความรู้สึกว่าไปอยู่หั้นแล้วจะดีกว่าอยู่นี่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าลูกอะเหมาะกับที่จะไปเฮ็ดคอนเทนต์หลายกว่าจะมาแสดงตลก หรือว่าเพิ่นจะปรับปรุงทีมตลกบ่คะพี่น้องตามที่เพิ่นบอกแล้วว่าตลกก็เล่นเกินเวลาเพิ่นค่ะ ที่เพิ่นว่าบอยเบิกฟ้าแม่นบ่คะพี่น้องที่ว่าไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นว่าผู้เดียวก็เอาอยู่เอาหน้าเวทีอยู่ เพิ่นอาจจะปรับปรุงตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่คะแล้วก็ส่งเงาะน้อยไปเจริญเติบโตเนาะค่ะ พี่น้องกติกแม่นบ่คะพี่น้องค่ะสองคนนี่ไปเจริญเติบโตก็พอหมูหยองเลสซิ่งค่ะ พี่น้องแล้วก็เฮาก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะท่าเบิ่งท่าติดตามตอนต่อไปว่าอันนี้จะเป็นคอนเทนต์เพิ่นหรือจะเป็นเรื่องจริงเนาะค่ะ พี่น้อง แต่ถ้าเงาะน้อยไปอีหลีก็สิคิดฮอดเงาะน้อยอยู่เด้อเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็เห็นเงาะน้อยมาโดนแล้วค่ะ ทั้งเล่นตลกให้เฮาเบิ่งทั้งถ่ายคลิปหน้าเวทีเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์กับพ่ออีกค่ะ พี่น้อง ค่ะก็ท่าเบิ่งว่า บอสน้อยสิได้ไปอีหลีบ่ค่ะ หว่างไวๆ นี่ก็เพิ่งไปเชียร์ลูกชายมาเนาะค่ะ บอสโจเพิ่นก็ไปเชียร์ลูกชายชกมวยมาเนาะค่ะ ก็ได้แชมป์ โอ้ บ่แม่นได้แชมป์สิ ชนะเนาะค่ะพี่น้อง ก็อัดฉีดลูกไปค่ะ อัดฉีดลูกไปก็หลายหลายอยู่เนาะค่ะพี่น้อง จนซ้อนุชเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่ามีค่าตัวทั้งปีค่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็น่าฮักดีนะคะ พอไปอัดฉีดลูกเนาะค่ะ ลูกชนะค่ะ ชกชนะค่ะ ก็เป็นหน้าเป็นตาให้พ่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิให้ไปอยู่กับพ่อหมูเรซซิ่งอีหลีบ่เนี่ย ก็ถ้าเบิ่งอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้อแลงนี่เนาะค่ะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าสาวน้อย แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ เพราะว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แสดงอยู่ที่โรงเรียนไตรมิตรพิทยาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ตำบลสระพัง อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับทีมงานเด้อค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็คือตอนนี้สาดเต็มหน้าเวทีแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ทะเลสาดเต็มหน้าเวทีแล้วค่ะ คิดว่าส่วนหนึ่งหรือบ้านใกล้เคียงที่บ่แม่นอยู่ตำบลสระพัง นี่อาจจะมาซื้อตั๋วหน้างานเนาะค่ะ ซื้อบัตรเข้างานอยู่หน้างานค่ะพี่น้อง คาดว่าอีหล่าก็น่าจะไปซอยเจ้าภาพขายบัตรขายตั๋วคือเก่าค่ะ ค่ะ มื้อแลงนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจะได้ขยายสังกะสีบ่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าขายได้เป็นล้านแล้วนี่ค่ะ สังกะสีก็น่าจะเต็มแล้วค่ะ พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงอีกเนาะค่ะ ที่จะมามื้อแลงนี่ค่ะพี่น้อง ก็อาจจะได้ขยายสังกะสีเพิ่ม หรือเพิ่นขยายสังกะสีไว้แล้วก็บ่จักเนาะค่ะตอนนี้ เพราะว่าพ่อๆ แม่ๆ ที่อยู่บ้านใกล้ๆ จั่งใดก็ต้องมาละค่ะมื้อแลง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิป ป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆ คนที่ได้มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแขกเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ